ซุ้มประตูวัดป่าเกดครับ สร้างเมื่อวันที่ 30 สิงหา 28 ครับ ดูซุ้มดิครับ พระอุโบสถเก่าครับ
โบสถ์เก่า คำว่าวิหารต้องตั้งใจทำเป็นวิหารอะไรเนี่ย
สมัยรัชกาลที่2ครับ
เดี๋ยว
โบสถ์เก่าเนี่ย
แต่เรียกโบสถ์เก่าโบสถ์ใหม่ไม่ได้ ที่เสมาโบสถ์ไม่ให้เสมาหินดึงนะ
เจดีย์เก่าคู่กันเลยครับ คู่กับโบสถ์
ไม่ใช่เสมา
หลวงพ่อพุธ สมเด็จโต ดูประตูดิครับ เป็นไม้เก่าแก่มากครับ อ้าว นกพิราบอยู่บนนู้น นกพิราบนะครับ
ต้องเข้าโน้น งั้นสุนัขแม่งเข้าไปขี้ก็เลยปิด
ภายในพระอุโบสถหลังเก่าครับ หลวงพ่อใหญ่ ดูความเก่าดิครับ แต่หลวงพ่อยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
ทาสี
อ๋อ
เขามีบูรณะกรมศิลป์ยกให้กรมศิลป์กรมศิลป์บูรณะ
ครับ ดูครับ นี่ขนาดบูรณะแล้วนะ
มันชื้นมันเลยร่วงภาพวาดเลยร่วง เนี่ยภาพวาดเหลือมาเถอะ
ขอขอบคุณครับ ผู้แนะนำครับ ดูดิครับ
ปูนมันชื้น
เป็นรูปเทวดา
ข้างบนของแท้เลย
นี่มีพระบรมสารีริกธาตุด้วย
ชุด
องค์พระครับ แต่ฐานนี่สึกก่อนจริงๆครับ ดูดิครับ กร่อนออกเป็นทรายกับปูนเลยครับ ดูมือ ขอบคุณครับที่แนะนำมาครับ
เขาบูรณะไปรอบแล้วนะ กรมศิลป์บูรณะ ยกให้
ลายนูนยังสวยอยู่เลยครับ มีประตูไม้อะที่กร่อนลงไป แล้วก็ปูนนะครับ เอานี้นะ
กลางก็โตมา อันนี้คนบริจาคสร้างขึ้นมาใหม่
รอยพุทธบาทครับ แล้วก็ พระสังฆจาย
ตอนนี้ ย้ายหอไต เรียกอะไรเก็บใบลานเนี่ย
ที่เก็บพระไตรปิฎก ตัวนี้ไงพระอุโบสถหลังใหม่ครับ
อันนี้
ข้างล่างเป็นสระน้ำครับ
พระอยู่นี่หอไต
เมื่อก่อนเป็นหอไตร
ตอนนี้พระอยู่แล้วไม่มีนั่นแล้วไอ้ใบ ที่เขาเยอะ
เจดีย์เก่าแก่นะครับ อยู่คู่กับพระอุโบสถหลังเก่า
มีของดีๆเยอะนะ
ในนี้มีของดีด้วย
เนี่ยแต่ พวกขุดไปหมดแล้ว
อ้าวเช่นพระเก่าๆใช่ไหม
เออพี่อ๋อ
ลุงเคยเห็นเหรอ
เขาเล่ากัน
เขาเล่ากัน
แล้วมาดูขุดจริง
เหรอ
มีรูขุดด้วย
มีรูขุดตรงไหนอะลุงพาไปดูหน่อย
ขุดตอนนี้มันเป็นดินอ่ะอันนี้เขาเทขึ้นใหม่ เทปิด
ลุงบอกว่ามีการขุดหาสมบัติกันเหรอ หาพระ <laughs> เป็นพระนะ <laughs> ขอบคุณครับ
พูดมาก
ลุงบอกพูดมากไม่ได้ครับ เก่าแก่มากครับอยู่คู่กับ
นี่อะไร
พระอุโบสถหลังเก่าเลย
อะไร องค์เป็นหมื่นเลยนะแต่ ไม่ต้องกลัวชาวบ้านไม่มีติด
ลุงบอกเพดานยังมีพระเก่าเลย
แต่ว่าลงมาหมดแล้ว
อ๋อนำลงหมดแล้ว
หมดแล้ว รุ่นแต่รุ่นไหนรุ่นไหนไม่รู้
ประมาณ200 กว่าปีได้นะ
200 ปีก็เหลือ